นี่มาอู้งานอะไรแถวนี้มาตีอะไรเนี่ย
ทดลองสินค้าอยู่
สินค้าอะไรนี่มันไม้อะไรอะไรเนี่ยเกม
บอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมมาก
นวัตกรรมอีกแล้วไอ้ชอบมีของดีๆมาบอกพี่นะเนี่ยอะไรวะ
ตัวนี้จะเป็นคาฮองมือครับพี่
กาฮองบ้าเลยคาฮองมันต้องใหญ่ๆที่มันตีตุ้งตุ้งต้อมต้อม
อันนี้สำหรับพกพาสะดวกสะดวก
เราเดี๋ยวนี้มีเหรอเนี่ย
มี
ไหนลองตีเรื่องอยากรู้อ่ะ อ๋อ เอาดูใกล้ๆหน่อยเอาดูใกล้ๆหน่อยดิอ๋ออันนี้รูอะไรวะเนี่ย
ลำโพงเหมือนกับลำโพงเลยพี่
อ๋อเหรอ
วางบนโต๊ะได้วางบนขาหน้าขาเลย
อ๋อเหรอเอ้ยแล้วนี่สีสันสวยงามนะเนี่ยลายไม้อ๋อของมาจี้นะแล้วมันมีกี่สี
ตัวนี้จะมีหลากหลายสีเลยพี่ดูดิ
โอ้โหนี่วางข้างๆนึกว่าโน้ตบุ๊กอ้าวได้บอกหลายสีมันสีเดียวกันนะสองอันเนี้ย
เฮ้ยแต่คนละอย่างกันพี่ตัวนี้จะเป็นหน้าไม้เบิร์ดตัวนี้จะเป็นหน้าไฟเบอร์
เดี๋ยวใกล้ๆ อ๋อแต่ละอันนี้เสียงมันต่างกันไหม
เสียงต่างกันอยู่พี่ยิ่งหน้าไม้เนี่ยก็ธรรมชาติหน่อยแต่ถ้าหน้าแบบเป็นไฟเบอร์เนี่ยเขาก็จะให้แบบติดแหลมนิดนึง
แค่เกิด เราติดแหลม
ใช่ใช่
ถ้าเป็นไม้ก็จะอุ่นหน่อยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อมีสองแบบมันเหมาะกับใครมั่งไอ้เกม
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพกพาแบบสะดวกสะดวกเลยพี่พกตัวนี้ไปชิวๆเลย
มึงจะบอกว่ามือกลองนะเขาชอบเคาะนู่นเคาะนี่นะเวลาเขาว่างๆเขาซ้อมนะ
ใช่พี่
ราคาเท่าไหร่
ถ้ารู้แล้วจะตกใจเลยเนี่ย
ยังไง
599 บาท
โอ้ยโอ้โหกล้องร่วงเลยทีเดียวเชียว
แค่ 599 บาท
500 กว่าบาทมันกับเพื่อนได้แล้วนะ
เอาไหม
เอาดิเอ้ยเอาดิเอ้ยแต่ว่าไม่จ่ายตังค์นะเจอกันเจอกัน
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอา เอ้ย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 
Music Arms.